ผมนายปฏิภาณ สุวรรณ์ปิก ชั้นมัธยมศึกษา ปี 6/4
ครับผมนายวุฒิชัย ปลื้มจันทึกครับ ชั้น 6/4 ครับ เลขที่ 20ครับ สวัสดีครับผมนาย Teeraphong Tobuengkok ครับเลขที่ 21ครับชั้นม.6/4
โปรแกรม ที่เปิดสอนใน Smart Math
ก็เป็นโปรแกรมที่สำหรับเด็กที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ไง เราชอบเป็นเด็กชอบคิดชอบ ประดิษฐ์ชอบคิดอะไรเงี้ยชอบแก้ปัญหาก็จะมาเรียนอยู่ห้องนี้แหละโปรแกรมนี้
จุดเด่นของห้อง Smart Math เป็นยังไง
ข้อดีเหรอก็เด็กก็ได้นอกจากจะเรียนคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยเด็กก็จะได้ เรียนอีกหนึ่งวิชาซึ่งแตกต่างจากที่ห้องเขาเรียนกันก็คือวิชาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งครูเชื่อว่าเด็กเนี่ยมันควรจะต้อง นอกจากมันจะเรียนคณิตศาสตร์บวกเลขไปแล้วเนี่ยมันต้องคิดแก้ปัญหาเป็นต้องประดิษฐ์งานได้เพราะนั้นก็เลยมีวิชานี้ขึ้นมาด้วย เสริมให้เด็กได้เรียนวิชาที่แตกต่าง
ครับถ้าพูดถึงข้อเสียมีบ้างไหม
ข้อเสียเหรอ
ใช่ครับ
ก็อาจจะ ความเข้มงวดของครูมั้งเด็กก็อาจจะต้องมีวินัยมีรู้จักหน้าที่ตัวเองมากอ่ะนะข้อเสียก็คือเด็กต้องมีวินัยตัวเองมากก็จะมีงานที่มากกว่าห้องอื่น นะแต่ถ้าเขารู้หน้าที่ก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแบบไม่น่ามีอะไรมาก
แล้วจุดประสงค์ของการเปิดห้อง Smart Math
แต่อย่างที่บอกอ่ะจุดประสงค์ก็คือถ้าคือครูอยากให้เห็นว่าคณิตศาสตร์ไม่ใช่วิชาของการคิดเลขมันเป็นวิชาของการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กต้องสามารถแก้ปัญหาได้ครูสร้างห้องนี้มาเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถคิดและแก้ปัญหาได้ โดยการที่ผ่านการเรียนรู้ที่อีกแบบนึงอ่ะไม่เรียนการบวกเลขธรรมดา
แล้วจำนวนของนักเรียนที่เรียนในโปรแกรมนี้มีอะไรบ้าง นี่มีเท่าไหร่ครับ
ก็ ปีนี้ปี63เนี่ยก็มีทั้งหมด3ชั้นปีนะปีม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยก็ รวมแล้ว102คน ชั้นหนึ่งก็มีประมาณ30คน
แล้วกิจกรรมของ Smart Math ที่จะจัดขึ้นมีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นทุกๆปี Smart Math จะเป็นคนจัดเกม180 IQ นะเป็นการแข่งขันเกม180 IQ ซึ่งตอนนี้เราก็จัดมาเป็นปีที่11ละ ปีนี้ก็หยุดไปเพราะว่าโควิดเนาะ แล้วก็เกมต่างๆที่ของประถมที่ต้องใช้ กระบวนการพวกนี้ Smart Math ก็จะเข้าไปช่วยประถมเรื่อง การจัดกิจกรรมกับน้องๆส่งเสริมให้น้องรู้จักเรียน คณิตศาสตร์แบบมีความสุข
แล้วห้องอื่นสามารถเข้าร่วมได้ไหม
ก็ได้นะเพราะว่าคือห้องนี้มันเปิดไงถ้าเกิดว่าใครสนใจใครอยากมีกิจกรรม อยากจะมาเล่นช่วงพักเที่ยงมาเล่นกับเพื่อนๆมาดูแนวทางก่อนก็สามารถทำได้ คือห้องของครูเนี่ยไม่ได้ ปิดเฉพาะแค่เด็ก102คนอย่างตอนนี้เด็กของครูก็ ไปทำงานที่จะไป บริการสังคมอะอยู่กับเด็กอนุบาล ทำ สื่อการสอนให้น้องๆตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คือ ไฟสัญญาณจราจรให้กับเด็กอนุบาล เด็กห้องอื่นก็มาร่วมได้มาทำกิจกรรมได้มาช่วยกันมาเห็นแต่มันต้องเห็นก่อนเนาะเพราะว่าถ้าไม่เคยเห็นมาเลยมันทำไม่ได้
แล้วครูรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่เห็นลูกศิษย์จบไป
กูรู้สึกยังไงเหรอ ก็มีความสุขตามอัตภาพนะ คือเด็กที่มันผ่านมือนี้ไปได้มันก็ เป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบระดับหนึ่งแล้วและส่วนใหญ่จบไปก็จะมีงานมีการที่ ดีนะเห็นว่ามันเป็นคนดีของสังคมมันช่วยเหลือคนอื่น มันแบ่งปันผู้คน อย่างเมื่อวานนี้วันที่13 ตุลาก็ ช่วยกันทอดไข่ก็ได้ ประมาณ 1,500 จานได้แจกไปก็เป็นเด็กห้อง smart ที่มาช่วยกัน นะแล้วก็เด็กที่จบไปก็ อย่างที่มองเห็นนะฉายภาพไปจะเห็น นั่นคือพวกที่ จบแล้วมีงานทำแล้วแล้วก็แบ่งปันน้องๆได้แล้ว
ครับแล้วขอยกตัวอย่างเด็กนักเรียนที่ ตกต่ำที่สุดแล้วก็ขึ้นมาจุด งานจุดสูงสุดหน่อย
มีเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยลืมเด็กคนนี้ เมื่อก่อนอยู่ อุดร เรียนอยู่ที่อุดรพ่อแม่ทำงานที่อุดรพ่อเป็นทหารอากาศอยู่ที่อุดร แต่ลูกชายเนี่ย เกเรมากใครเอาไม่อยู่เลย พอเขาออกโรงพักเป็นเรื่องประจำเลยชอบทะเลาะวิวาทมาก พ่อก็เลยส่งตัวมาอยู่กับย่าที่พิษณุโลก ก็เช่นเดิมอยู่ที่โลกเนี่ยก็ยังเป็นคนไม่ยอมคนอยู่เหมือนเดิม ก็โดนครูตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าพอสมควร มีวันหนึ่ง เด็กคนเนี้ยก็เป็นเด็กแว้นก็ขี่ผ่านหน้าบ้านครู ก็เลยแวะเข้าช่วงนั้นเป็นช่วงเย็นละ 5-6 โมงเย็นครูกำลังซ่อมไฟอยู่ที่บ้าน แล้วทีเนี้ยไอเด็กคนเนี้ย มันก็เห็นว่าครูซ่อมไฟอยู่ครูบอกเฮ้ยเข้ามาช่วยครูส่องไฟหน่อยเอารถมอเตอร์ไซค์มาส่องไฟหน่อยครูจะซ่อมไฟ ระหว่างที่ครูซ่อมไฟไปครูก็ได้คุยกับเขา คุยหลายเรื่อง แล้วก็อยู่ช่วยครูจนฟ้ามืดอ่ะถ้าไม่ได้ไฟของเขาครูก็ไม่สามารถซ่อมไฟบ้านครูเสร็จก็ได้เขามาช่วย หลังจากนั้นเด็กคนนี้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม สุดท้าย ไอ้คนที่พ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวเข้าออกโรงพักเป็นประจำ มันก็จบ เรียนจบม.3 เราไปแล้วก็ไปสอบติดจ่าอากาศ พ่อเขาเนี่ย ขอบคุณครูมากในการที่ซื้อของซื้อไก่มาให้เพื่อขอบคุณลูกชายเขาเนี่ยสอบติดจ่าอากาศได้ เพราะว่าจริงๆจากคนที่ไม่มีอนาคตละแต่คนนี้ทำได้ติดจ่าอากาศตอนนี้ก็คงจะติดยศสวยแล้วล่ะ เป็นความสุขเล็กๆ
ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปเสริมของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับ
วันนี้ผมก็จะมาถามครูว่าคณิตศาสตร์สำคัญกับชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างครับ
หลักๆก็เป็นเรื่องของการคิด คิดไม่ใช่แค่คิดเลขคิดว่าจะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนยังไงอย่างเงี้ยมันอยู่ในคณิตศาสตร์แต่ว่าเวลาเราเรียนเราจะเรียนเป็นเชิงสัญลักษณ์แค่นั้นเอง แต่หลักๆที่เราต้องรู้จริงๆก็คือขั้นตอนเราจะเอาไปใช้คิดในชีวิตเราเนี่ยเราไปมีขั้นตอนวิธีคิดยังไงเป็นขั้นๆฝึกเป็นการฝึกวิธีคิดให้เป็นลำดับลำดับประมาณนี้ อ่า
แล้วครูเคยเบื่อเกี่ยวกับการสอนวิชานี้ไหมครับ
ไม่เบื่อเกี่ยวกับการสอนวิชานะแต่เบื่อว่าสอนใคร อ๋อนานแล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่เบื่อละเดี๋ยวนี้ไม่เบื่อละ
เคยคิดจะเปลี่ยนวิชาสอนไหมหรือว่าสอนวิชาอื่น
เปลี่ยนไปสอนวิชาอื่นเหรอ ก็มีนะแต่ว่าก็ สอนวิชาเดียวก็เหนื่อยแล้ว ถ้าเปลี่ยนไปก็ น่าจะเป็นสอน คอมพิวเตอร์บ้าง
แล้วครูรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เห็นลูกศิษย์จบไปในแต่ละรุ่น
ก็ถ้าจบไปแล้วได้ตามที่ต้องการก็ได้ตามที่ตัวลูกศิษย์นะตัวเขาต้องการนะก็โอเคก็ดีใจด้วยแค่นั้นส่วนที่ไม่ได้ ไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรจบไปขอแค่มีชีวิตดีเป็นคนดีก็พอแล้ว ไม่ได้ จริงจังอะไรขนาดนั้นว่าต้องเฮ้ยจบเรียนจบแล้วเรียนกับครูมาต้องมาได้ดีอย่างนั้นได้ดีอย่างนี้ไม่จำเป็นแค่มีชีวิตดีมีความสุขพอแล้ว นั่นคือสำเร็จแล้ว
แล้วอย่างครูเคยแบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้ออะไรบ้างไหมครับ
เพราะ มีบางทีงานมันธรรมดางานหนักๆงานเยอะๆทำไป มันก็มีท้อแต่สุดท้ายมันก็ต้องทำ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมันก็ได้พัก
ประสบการณ์แปลกๆในห้องเรียนที่ครูเคยเจอมาเป็นยังไงบ้างครับ
ประสบการณ์แปลก
ใช่ที่แบบครู
เกรียนๆอะไร
เด็กแบบ
ฮ่าๆ
ทำอะไรแปลกๆในห้องเรียนอะไรเงี้ยครูเคยพบเจอแบบไหนบ้าง
แปลกๆสำหรับครูก็คือเรียนอยู่ๆแล้วก็ชักอ่ะ เครียด เครียดกับโจทย์บนกระดานแล้วมันก็ชักเลย มี นานละนานละ ครับนะครับ
ครับ